เริ่มต้นไปด้วยการกินก่อน วันนี้เราจะมา EVEANDBOY Mid Year Sale แต่ก็ต้องกินก่อนนะคะต้องนึกว่าสปอนเซอร์แต่ไม่ใช่กินเองหิว ผลงานไปด้วย ผลงานสนั่น
เหลือห้าสิบเก้าบาทของถูกและดี
เปิดถุง EVEANDBOY ช็อปอะไรมาดูกัน unbox unbox ตัวแรกที่ได้มานะคะก็คือ Shiseido นะคะ ตัว Ultimune เหมือนหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้ใช้บ่อยอยู่แล้ว เป็นตัวที่ทำให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นเป็นเซรั่มตัวดังของ Shiseido นะคะ ยังไงก็ต้องมี ตัวต่อมาก็คือตัว Lancôme ค่ะ Genifique นะคะ ตัวนี้เนี่ยเห็นเพื่อนใช้นะคะ แล้วก็แบบดีมากๆเขาก็จะแถมให้ สาม อันเล็ก ซึ่งออกมา ยี่สิบเอ็ดมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ซื้อ ยี่สิบมิลลิลิตร แถม ยี่สิบเอ็ดมิลลิลิตร นะคะ ก็เหมือน หนึ่งแถมหนึ่งคุ้มตัวต่อมาค่ะก็เป็นตัว Sulwhasoo First Serum นะคะ ตัว First Serum ใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะแถมอีก ห้า ชิ้นนี่ก็จะได้มาสก์ตัวดังของเขาทั้งหมดเลยนะคะ มันทั้งเป็นตัวมาสก์ overnight มาสก์ตัวครีมนะคะ ที่ต้องล้างออกนะคะ ได้ตัวจิ๋วๆนี่ไม่สองด้วยคุ้ม Clinique Clinique Moisture Surge จ้าตำนานความชุ่มชื่นนะคะ เขาก็จะแถมมาให้แบบนี้เลยนะคะสามอันก็รวมๆแล้วเกือบหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันคุ้มเวอร์แก๊งพวกนี้จะเป็นแก๊งพวกแบบอารมณ์แบบ feel เวชสำอาง หรือว่าเป็นแบรนด์ที่แบบดังๆ คุ้นๆกันอยู่แล้วนะคะ ตัวแรกที่รู้สึกว่ายังไงก็ต้องซื้อแน่นอนคือ Eucerin ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำแร่นะคะ ได้มาในราคาประมาณร้อยกว่าบาทไม่ถึง สองร้อยอะคุ้มมากๆ แล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งด้วย แล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วย Physiogel ตัวกันแดดแบบเป็นแท่ง เพราะว่าตอนนี้กำลังอินกับกันแดดที่เป็นแท่งมากๆ เดี๋ยวจะมาลองใช้นะคะของตัว Physiogel ก่อนหน้านี้ใช้ของ Shiseido ตัวต่อมาคือ Biore ค่ะ กันแดดเป็นไซส์เล็กๆ ก็กะว่าจะเอาไว้ในรถนะคะ เอาไว้แบบทาตัวทาหน้าทาคอได้แบบไวๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะลืมหรือว่าไหนลืมมาแล้วมาคิดออกได้บนรถก็เอาไว้ทาเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเช่นกันค่ะ แต่ว่ามันหนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้นะ เราซื้อมาสองเซตดูแลผิวหน้าแล้วก็ดูแลผิวตัวนะคะ นี่วัสลีนค่ะ ตัวกลูต้าไฮยานะคะ เป็นผิวป้องกันผิวแก่นะคะ เพราะว่าผิวเราเริ่มแก่แล้วสับตัวนี้เข้าไป อีกตัวนะคะวัสลีนนะคะ สิบห้า เท่าวิตามินซีแล้วก็กันแดดได้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ตัวนี้ก็เหมาะกับแบบใช้ daily นะคะ ทาซ้ำทาซ้อนในช่วงวันที่ขับรถและแดดแรงมากๆ มาในหมวดของแบบกระจุกกระจิกกันบ้าง ดูสิคะว่าได้อะไรมาของแบบ แบบผ่านๆแต่ก็ต้องสอยไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ต้องเอาอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเลิศเวอร์นะคะลายเขาน่ารักมาก มีไหมการทึบสำลีแบบผ่าน packaging นะคะ อันนี้เป็นคาริสมานะคะ Exclusive EVEANDBOY ที่เขา co กับ Stick With Me นะคะ เราชอบน้องไดโนก็เลยตุนมาเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเช่นกัน ตัวต่อมาไม่ซื้อไม่ได้ค่ะ แปรงสีฟันนะคะ ก็ปกติมา EVEANDBOY ก็คือซื้อแปรงสีฟันประจำอยู่แล้วนะคะ โปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะเพื่อนมาบ้านบ่อยจะใช้แปรงซ้ำกันไม่ได้ ฉันต้องมีตุนไปอายไลเนอร์จ้าของ Excuse Me นะคะ เหมือนจะ สี่สิบเก้า บาทถ้าจำไม่ผิดก็สอยไปเลยสิคะประมาณ รู้สึกจะซื้อมา สี่ แท่งนะคะ มีตาเดียวแต่ว่าก็ต้องแบบอายไลเนอร์เยอะหน่อย หายก็ไม่ต้องเครียดเพราะว่า สี่สิบเก้า บาท ตัวต่อมาคือที่ดัดขนตาของ Gino McCray นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้แบบได้ปังเท่ากับเทียบเท่า counter brand เลย หนึ่งร้อยเก้า บาท ราคาดีมาก ตัวนี้เป็นมาสคาร่า base ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันเห็นหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็เห็นในโซเชียลดังมากๆ ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้ไปต่อขนตามาแล้วขนตามันมีหลุดบ้างก็อยากจะบำรุงนะคะ ตัวนี้เป็น Lash Serum ของ Etude ไม่ถึง สองร้อย เหมือนกันน่าใช้มากๆ ตัวนี้คือเดินผ่านแล้วก็แบบหยิบเล่นเป็นตินนะคะ เหมือนจะ ยี่สิบเก้า หรือ สี่สิบเก้าเนี่ยแหละของ โอ ดี บี โอ ค่ะ เอาไว้ให้ปากแดงๆ อีกี้มันเป็นสกอยแล้วก็ระหว่างรอคิวก็จะพลาดไม่ได้ค่ะ มาร์คหน้าแบบจูบจูบหมดแล้วนะคะ วันนี้ที่โกยไป Mid Year Sale นะคะ ค่าเสียหายทั้งหมดวันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ แต่ว่าเราใช้โปรโมชั่นเนี่ยลดไปนะคะ ทั้งลดบัตรเครดิต ลดสมาชิก EVEANDBOY แล้วก็ได้ voucher เพิ่มอีกเนี่ยลดไปนะคะ เหลือประมาณ เก้าพันสามร้อย บาท ลดไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมมาช็อปกันนะคะที่ EVEANDBOY นะคะ ทั้งเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ แล้วก็แบรนด์ไทยนะคะ แบรนด์เมืองนอกของดีๆ เด็ดๆ เต็มไปหมดนะคะรีบมาช็อปนะคะ ช้าอดหมดไม่รู้ด้วย